ครูขอให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวข้าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงิน เพลงจะเชิญเพื่ออัญเชิญเหล่าเทพเทวา อีกท้าวโลกบาลทั้งสี่ได้เสด็จลงมาเพื่อร่วมประสิทธิ์ประสาทติพิธี ผู้ที่มีศรัทธาสักการะบูชาสืบไปในกาลเบื้องหน้าก็ข้าเถิดพระเจ้าข้า
บุญสำเร็จด้วย การรักษาศีล บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุญสำเร็จด้วยการอบรมบ่มจิต ให้เกิดปัญญา เรียกว่าทานศีลภาวนา โยมต้องทำให้ครบทั้งสาม นั้นเรียกว่าพระรัตนตรัย เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่ง ตั้งมั่น เมื่อจิตโยมเป็นหนึ่งตั้งมั่น สว่างไสว มีกำลัง ให้โยมอธิษฐานความปรารถนาในสิ่งนั้น
ได้บูชาขันครูขอให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวข้าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวลใครที่เสี่ยงโชคแล้วให้มีโชคมีลาภ